รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนพัฒนาไปอีกขั้นแล้วการกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกแบบไร้กลิ่นสิ้นควันเอาน้ำมันไว้ใช้ในครัวเรือนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นหน้ามนสวยสะดุดตา
ผ่านองค์ปฐมเจดีย์สีทองมองสูงตระหง่าน
การดูงานครั้งนี้เป็นการเชื่อมความคิดระหว่างจังหวัด
หอหนู
กับ
กับสอเสือ
<laughs> แม้จะอยู่ไกลกันแต่ความคิดนั้นเอามาติดกันได้แม่นบ่
แม่นแล้ว
เจตนารมณ์ของผู้คิดค้นในการนำขยะพลาสติกใช้แล้วมากลั่นเป็นน้ำมันเบนซินและโซล่าก็เพราะอยากจะช่วยเกษตรกรให้ลดต้นทุนการใช้น้ำมันทำได้เองในครัวเรือนและราคาไม่แพง
สาวเมืองปฐมเจดีย์ ได้ฟังอย่างซึ้งใจสา
เราไม่ได้เน้นให้ทุกคนมาขายมาทำธุรกิจอยากให้มาต่อยอดทำในครัวเรือนของเราหรือเกษตรกรค่ะพวก เครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าเครื่องเกษตรกรนะคะ
เครื่องยนต์การเกษตร
ใช่เพราะว่าเราเราอยากให้คนอะได้ลองเอามาทดลองใช้โดยการที่แบบไม่ต้องซื้อน้ำมันแพงๆ
แต่ต้องมีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะพลาสติกที่นำมากลั่นด้วยว่าพลาสติกแบบไหนจะได้น้ำมันโซล่าหรือเบนซิน
พลาสติกที่เราไว้ใช้กันเนี่ย จะต้องเป็นเชื้อลอยเท่านั้นจะไม่ใช่เชื้อจมก็ต้องมาไล่แล้วมาเช็คดูเลยว่าตัวไหนสามารถเป็นเบนซินตัวไหนสามารถเป็นดีเซลข้อดีของเราที่เรารู้เชื้อพลาสติกอะค่ะพลาสติกที่ลอยมันจะสามารถกลั่นเป็นน้ำมันได้แต่ถ้าพลาสติกที่จม มันจะไม่สามารถกลั่นน้ำมันได้ค่ะมันไม่ลอยตัว
ปัจจุบันเขาก้าวหน้าไปจนถึงขั้นทำให้เตาเผาพลาสติกไม่เกิดควันและกลิ่นที่กลั่นลดลงไม่ส่งผลสร้างมลภาวะ
ไม่ธรรมดา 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 โอ้โหไม่ธรรมดา
ถามว่าไม่มีกลิ่นไหมเล็กน้อยมากๆเลยค่ะมันไม่ได้แบบว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับใครขนาดนั้น
เพราะนั้นใครที่ซื้อไปทำในครัวตัวเองก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรตรงนี้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็ถือว่า ช่วยสังคมเนาะ
หนูอยากช่วยเกี่ยวกับเกษตรกรเพราะอะไรเขาต้องใช้น้ำมันในการสูบน้ำเยอะ
น้ำมันที่ได้ค่าออกเทนต่ำไม่เหมือนน้ำมันในท้องตลาดถ้าจะใส่รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องนำน้ำมันจากท้องตลาดมาผสมด้วยส่วนเครื่องยนต์การเกษตรไม่ต้องผสมใช้ได้เลย
ถ้าเราเอาน้ำมันที่เราสกัดมาได้เนี่ยอยากเอาไปใส่รถถ้าเป็นรถรุ่นเก่าใส่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยมันมีหัวฉีดที่ละเอียดอ่อนเราจะต้องผสมกับน้ำมันท้องตลาดเยอะเชื้อเบนซินหนึ่งกิโลหนึ่งลิตรแต่ถ้าเป็นเชื้อดีเซลนิ่มๆยืดๆเนี่ยมันจะมีมวลหนักมากกว่าของหนูทดได้สิบ สองถึงสิบห้า ลิตรเลยนะ
วันนั้นคณะดูงานจากจังหวัดสระแก้วพึงพอใจมาก
แต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
บริบทของเราประกอบอาชีพเกษตรอยู่แล้วต้องใช้น้ำมันกับเครื่องจักรกลอยู่แล้วนะครับก็เลยเห็นโอกาสนี้นะครับแล้วอย่างหนึ่งในเทศบาลเราเนี่ยนะครับในพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็มีขยะจากพลาสติกจำนวนมาก นะครับก็เลยได้มาดูงานนะครับเผื่อ จะได้นำโอกาสเหล่านี้นะครับไปต่อยอดนะครับใช้ในพื้นที่บ้านเรา
การดูงานครั้งนี้
ไม่สูญเปล่า สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าภูมิปัญญาของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งรู้เรื่องพลาสติกแล้วนำมาผลิตเป็นน้ำมันได้ด้วยกรรมวิธีคิดค้นถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ขอให้สระแก้วจง นครปฐมก็จง พี่น้องทุกคนที่มาดูงานวันนี้ก็จง
นครนครปฐมเมืองเจดีย์กลมกลมยอดแหลมแหลมเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์พุทธแซม นครปฐมจึงแจ่มด้วยพระปฐมเจดีย์ ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีชื่นชมกับคุณจีจี้ที่มีความคิดสุดล้ำทำน้ำมันใช้เองจากขยะพลาสติกบ้านนาสร้างเทศบาลเมืองนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้
นครปฐมจึงแจ่มด้วยพระปฐมเจดีย์